สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับออกว่านะคะ เมื่อฉันมีเพื่อนเป็นหนังสือค่ะ ใน EP นี้นะคะก็จะเป็น EP ที่ 2 นะคะของหนังสือเล่มนี้ค่ะ จิตวิทยาแค่ 1% นะคะที่ทำให้เราเหนือคนค่ะ ใน EP นี้อาควาก็จะพูดในช่วงของ part หลังนะคะ ซึ่งก็จะเป็น part ที่ 3 ถึง part ที่ 5 ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะสำหรับใน part ที่ 3 นะคะ จะเป็นการสร้างโอกาสทางธุรกิจค่ะ เราเองนะคะก็ควรที่จะเรียนรู้นะคะ ว่าเราจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวควาก็จะขอมาสรุปสั้นๆนะคะ ง่ายๆดังนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ เราก็ควรรู้จุดยืนของเราค่ะ ว่าเราจะสร้างธุรกิจไปในแนวไหนนะคะ ไม่ใช่ว่ากระโดดเข้าทุกเทรนด์ค่ะ และข้อ 2 นะคะ นอกจากเราจะรู้ตัวเองแล้ว เราก็ควรที่จะรู้คู่แข่งด้วยค่ะ ว่าเขาเป็นยังไงนะคะ ข้อ 3 ค่ะ ในการตลาดยุคใหม่นะคะ เราควรที่จะสร้างสินค้านะคะ เป็นแรงดึงดูดให้ลูกค้าอยากที่จะซื้อสินค้าเองค่ะ และข้อ 4 นะคะหมั่นสร้างนะคะ พลังให้กับพนักงานค่ะอยู่เสมอนะคะ ให้มี action ในการที่อยากจะผลิตผลงานใหม่ๆ ให้กับบริษัทค่ะ ข้อ 5 ค่ะ ให้ใช้หลักการนะคะ ยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของบริษัทนะคะ เราก็ควรที่จะคิดเสมอในสินค้าของเราอะค่ะ ที่ซื้อมาเนี่ยมันสามารถแก้ปัญหาอะไรให้กับลูกค้าได้บ้างนะคะ แล้วทำไมลูกค้าถึงต้องซื้อสินค้าเราค่ะ ข้อ 6 ค่ะ หลักสำคัญในการสร้างธุรกิจนั่นก็คือ connection นะคะ การที่เรามี connection ค่ะ จะช่วยให้บริษัทของเรามีความประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นทางลัดที่จะทำให้เราได้มีโอกาสได้หลาย ๆ อย่างด้วยค่ะ และข้อ 7 นะคะ บริษัทแบรนด์ดังใหญ่ ๆ นะคะ ที่เขาสามารถเอาชนะกับบริษัทอื่น ๆ ได้นั่นก็เพราะว่าเขากล้าที่จะเสี่ยงนั่นเองค่ะ โดยหลายๆคนนะคะ อาจจะมีความคิดอยู่ที่ว่าปลาใหญ่เท่านั้นที่จะต้องกินปลาเล็กใช่ไหมคะ แต่จริง ๆ แล้วค่ะ บริษัทส่วนใหญ่ที่ล้มเหลวในธุรกิจนะคะ เป็นเพราะว่าเราไม่กล้าเสี่ยงนั่นเองค่ะ และเรามาต่อกันที่ part 4 เลยนะคะ ซึ่งจะเป็นหลักจิตวิทยาค่ะ ที่จะดึงดูดลูกค้านะคะ ให้เราประสบความสำเร็จในด้านการขายค่ะเอาข้าก็ขอสรุปสั้นๆ ง่าย ๆ ดังนี้ค่ะ ข้อแรกค่ะ เทคนิคการขายที่แท้จริงแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าการขายว่าขายของอย่างไรให้ลูกค้าอยากซื้อสินค้านะคะ แต่เป็นเพราะว่าขายอย่างไรให้ลูกค้าซื้อสินค้าเพราะเราค่ะ เพราะฉะนั้นนักขายที่ประสบความสำเร็จเอาจริง ๆ แล้วเขาขายตัวเองนะคะ ไม่ใช่ว่าขายสินค้าค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ดูแลลูกค้าทุกคนให้ความสำคัญเท่า ๆกันนะคะ แสดงออกทั้งสีหน้า แล้วก็กิริยาท่าทาง รวมถึงการดูแลเอาใจใส่หลังการขายด้วยค่ะ ข้อ 3 ค่ะ เราไม่ควรให้ลูกค้ารู้สึกอึดอัดเป็นอันขาดเลยนะคะ อย่างเช่นนะคะ อย่างเวลาเราไปเดินห้างใช่ไหมคะ เราก็เวลาเลือกเสื้อผ้าเนี่ย บางทีเราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเวลามีพนักงานเดินตามเนี่ย เราก็จะรู้สึกอึดอัดเนาะ ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วลูกค้าเขาก็อยากจะได้สเปซหรือได้พื้นที่ในการเลือกซื้อสินค้าค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะให้พื้นที่ส่วนตัวตรงนี้กับเขานะคะ ไม่ว่าเขาจะซื้อสินค้าหรือไม่ซื้อสินค้าก็ตามค่ะ แล้วก็มาข้อ 4 นะคะ เราไม่ควรที่จะสร้างอารมณ์ด้านลบกับลูกค้าเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเถียงข้อมูลกับลูกค้า หรือว่ารำคาญเวลาลูกค้าต่อรองราคาค่ะ การต่อรองราคาเอาจริงๆเป็นเรื่องที่ปกติมากๆเลยนะคะ เพราะเขาเองก็ต้องรักษาผลประโยชน์ของเขาค่ะ สิ่งที่เราทำได้ในฐานะนักขายก็คือเราควรที่จะยิ้มนะคะ รับสู้เรื่องนี้ไว้อะค่ะ แล้วก็พยายามชี้แจงค่ะว่าประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับเนี่ยมันมีมูลค่ามากกว่าที่จะมาต่อรองราคานะคะ และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ เราก็ควรที่จะรักษานะคะสถานการณ์ให้เป็นด้านบวกอยู่ตลอดเวลาค่ะ แล้วก็มาถึง part สุดท้ายนะคะ นั่นคือ part ที่ 5 ค่ะ part ที่ 5 จะเป็นหลักจิตวิทยานะคะ ในการสนทนาทางโทรศัพท์ค่ะไม่ว่าเพื่อจุดประสงค์อะไรก็แล้วแต่ที่เราโทรศัพท์เข้าไปต้องการที่จะสร้างความสัมพันธ์ สร้างโอกาสทางธุรกิจ โทรหาลูกค้า โทรหาเจ้านายนะคะ เราก็จะมีหลักเทคนิคมาให้ฟังกันค่ะในข้อแรกนะคะ จงเลือกเวลาที่ดีที่สุดสำหรับทั้งตัวเราและก็คู่สนทนานะคะ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเราต้องการโทรหาลูกค้า เราก็ไม่ควรโทรเย็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ หรือว่าจะเป็นสำหรับเพื่อนนะคะ เราก็ไม่ควรโทรในช่วงเวลาทำงานค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ทุกครั้งที่เราโทรศัพท์ไปนะคะ เราควรที่จะมีจุดประสงค์และเป้าหมายที่จะพูดคุยนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยปลายสายก็จะมองว่าเราเป็นคนไม่สำคัญค่ะ และข้อ 3 ค่ะ ให้ความสำคัญกับประโยคแรกนะคะ ที่พูดคุยค่ะ ทั้งนี้นะคะเพื่อให้เขารู้ค่ะว่าเราให้ความสำคัญกับเขานะคะ และเขาก็มองว่าเราเป็นมืออาชีพด้วยค่ะ ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราโทรหาลูกค้าเราอาจจะพูดคำว่าไม่ทราบว่าตอนนี้คุณสะดวกรับสายอยู่หรือเปล่าคะต่อมาคือข้อ 4 นะคะ ข้อ 4 ค่ะ กระชับบทสนทนาให้สั้นที่สุดนะคะเคารพเวลาของอีกฝ่ายค่ะ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราอาจจะมีการเตรียมตัวก่อนหน้านะคะ ก่อนที่จะโทรไปยังปลายสายค่ะ อาจจะมีการจด take note นะคะ หรือว่า short note เอาไว้นะคะ เพื่อที่เวลาเราพูดคุยเนี่ยจะได้เข้าตรงประเด็นไปเลยค่ะ ข้อ 5 ค่ะ อย่าเอาแต่พูดคนเดียวนะคะ จากทางโทรศัพท์ค่ะ โดยที่เราไม่ถามความคิดเห็นของอีกฝ่ายเลยค่ะ และข้อ 6 นะคะ จงทิ้งประโยคสุดท้ายนะคะ ให้ไพเราะและน่าจดจำที่สุดค่ะ เพราะโดยปกติในการสนทนาทางโทรศัพท์แล้วนะคะ ทุกคนมักจะจำประโยคสุดท้ายที่เราพูดคุยเอาไว้ได้ค่ะ ค่ะแล้วก็จบไปแล้วนะคะ กับการรีวิวหนังสือเล่มนี้นะคะ จิตวิทยาแค่ 1%ทำให้คุณเหนือคนค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะก็อยากจะแนะนำเลยนะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นอ่านหนังสือค่ะ เพราะว่าเนื้อหาภายในเนี่ยจะค่อนข้างอ่านง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็มีเนื้อหาที่สำคัญค่ะ จะไม่ค่อยเล่าเยินเยอะเท่าไหร่นะคะ มีแบบเป็นข้อความสำคัญแล้วก็เป็น bullet ที่ดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งข้อเองเนี่ยก็ไฮไลท์เอาไว้เยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาแบบอย่างเช่นสมมติว่าเอาความแบบสนใจประโยคนึงใช่ไหมคะก็จะไฮไลท์เก็บไว้ ซึ่งในแต่ละเนื้อหาในแต่ละหน้าเนี่ยนะคะ จะค่อนข้างสรุปได้ดีมากเลยนะคะเล่มนี้ก็จะเหมาะกับทุกคนที่อยากจะพัฒนาตนเองด้วยค่ะ ก็ยังไงแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามนะคะ ทั้งกดไลค์นะคะ บนเพจ Facebook แล้วก็กด Subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube ให้อาควาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการรีวิวหนังสือเล่มต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเล่มหน้านะคะก็จะรีบอ่านหนังสือแล้วก็จะรีบมารีวิวให้กับทุกๆคนฟังด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย